สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวบุษกร รัตนพิมาตย์ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องพยาธิไส้เดือน Ascaris lumbricoides ค่ะ คำนำและความหมาย Ascaris lumbricoides คือพยาธิไส้เดือนที่พบได้ในระบบทางเดินอาหารของมนุษย์และสัตว์ชนิดอื่น ๆ ที่มีการติดต่อผ่านการกินอาหารหรือน้ำที่ปนเปื้อนด้วยไข่พยาธิ ลักษณะทางกายภาพ เป็นพยาธิตัวกลมประมาณ สิบห้าถึงสามสิบห้า เซนติเมตร ในผู้ใหญ่ สีชมพูหรือขาว มีลำตัวเรียวยาว ปลายทั้งสองข้างแหลม ชื่อวิทยาศาสตร์ Ascaris lumbricoides วงจรชีวิตของพยาธิไส้เดือน หนึ่ง การติดเชื้อ เมื่อมนุษย์รับประทานไข่พยาธิที่ปนเปื้อนในน้ำหรืออาหาร สอง การฟักไข่ ไข่จะฟักตัวในลำไส้เล็ก สาม การเจริญเติบโต ตัวอ่อนเจาะผนังกระเพาะอาหารเข้าสู่กระแสเลือดไปยังปอด สี่ การเคลื่อนที่ จากปอดตัวอ่อนจะถูกไอขึ้นสู่หลอดลม และเข้าไปในลำไส้เล็ก การระบาดและการติดต่อ การติดเชื้อหลัก การกินอาหารหรือดื่มน้ำที่ปนเปื้อนด้วยไข่ของพยาธิ สถานที่ที่พบได้บ่อย หนึ่ง ในพื้นที่ที่ไม่มีการบำบัดน้ำที่ดี หรือมีสุขอนามัยที่ไม่ดี กลุ่มเสี่ยง เด็กเล็ก ผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีสภาพแวดล้อมสุขาภิบาลต่ำ ผลกระทบต่อสุขภาพ อาการทั่วไป ปวดท้อง คลื่นไส้ ท้องเสีย ไข้ต่ำๆ มีอาการเบื่ออาหาร หายใจลำบากในกรณีที่มีพยาธิในปอด ภาวะแทรกซ้อน การอุดตันของลำไส้ การเคลื่อนย้ายของพยาธิในอวัยวะต่างๆ เช่น ตับ ปอด การตรวจสอบ การใช้การตรวจเลือดและอุจจาระ การป้องกันและการรักษา การป้องกัน รักษาความสะอาดมือก่อนรับประทานอาหาร ดื่มน้ำสะอาดและรับประทานอาหารที่ผ่านการทำความสะอาด ใช้ระบบบำบัดน้ำที่มีประสิทธิภาพ การรักษา ใช้ยาต้านพยาธิ เช่น อัลเบนดาโซล หรือเมเบนดาโซล การรักษาในกรณีที่มีภาวะแทรกซ้อนอาจต้องได้รับการผ่าตัด ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ